พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวภายหลังลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่โหวตให้กับรัฐมนตรีและรัฐบาล ซึ่งจะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้พยายามทำงานให้ดีที่สุดและทำงานให้มากขึ้น ซึ่งหลายอย่างในการอภิปรายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ต่อรัฐบาลแม้ว่าจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงบ้างก็ตาม ซึ่งก็จะปรับวิธีการทำงานแต่ไม่ใช่ว่าเราทำงานดีทั้งหมดหรือไม่ดีทั้งหมดก็ได้รับข้อเสนอไปอะไรที่เป็นประโยชน์ก็จะนำไปปรับใช้ในการทำงานในระยะต่อไปพร้อมขอบคุณพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนและขอบคุณทุกคะแนนเสียงนี่คือระบอบประชาธิปไตยการทำงานของระบอบสภาส่วนคะแนนของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ได้รับคะแนนไม่ไว้วางใจมากที่สุดทำให้นายกรัฐมนตรีย้อนถามกับสื่อมวลชนว่าแล้วผ่านไหม ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์ยังปฏิเสธตอบเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าคะแนนของพลเอกอนุพงษ์ถือเป็นการสั่งสอนและเป็นสิ่งสะท้อนว่าจะไม่ให้กลับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในสมัยหน้าหรือไม่ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการปรับคณะรัฐมนตรีว่ายังไม่ได้คิดอะไรหรอกจากนั้นได้ขอบคุณสื่อมวลชนก่อนที่จะเดินทางกลับ